สเปรย์ฉีดแต้มสิวว้าวเฮอร์เบิลแอนตี้แอ็กเน่ตราครูบุญเลิศ สเปรย์ฉีดแต้มสิว ลดอาการแพ้จากแมลงและอาหาร เห็ดหลินจือถั่งเช่าสำหรับดูแลผิวกาย ผลิตภัณฑ์จากเห็ดและสมุนไพรตราครูบุญเลิศ ถ้าคุณเป็นคนที่เคยมีปัญหากับผิวหนัง ที่มีอาการแพ้จากแมลงสัตว์กัดต่อย สิวอักเสบ และอาการแพ้จากการรับประทานอาหาร ขอแนะนำ ผลิตภัณฑ์สเปรย์ฉีดว้าวแต้มสิวเห็ดหลินจือถั่งเช่า ตราครูบุญเลิศ ประกอบด้วยสารสำคัญได้แก่พญายอ เสลดพังพร สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดเห็ดหลินจือและเห็ดถั่งเช่า ช่วยทำให้บรรเทาอาการคันตามผิวหนัง คันในร่มผ้า ลดอาการแพ้จากแมลงสัตว์กัดต่อย ผิวจากการแพ้อาหารทะเล และลดอาการอักเสบจากหัวสิวบนใบหน้า ใช้ง่าย เพียงพ่นหรือทาบริเวณผิวหนังที่มีอาการแพ้ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที อาการจะบรรเทาลง เชื่อมั่นในคุณภาพกับงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับ คิดถึงเห็ด คิดถึงครูบุญเลิศ